บัตรราคาร้อยแปดสิบบาทนะครับ
เช็คเช็คเรื่อยๆพูดไปเรื่อยเช็คเช็ค
แต่ว่าล่มไม้พี่น้อง
เอามอนิเตอร์ขึ้นเอายกมอนิเตอร์มาให้ลูกไปไหนดารัน เอาเสียงมอนิเตอร์ขึ้นค่ะ เอาบทไปเนาะแต่เก่ามากตอนนี้ก็ได้เป็นพันเลยดิ
เอาใส่นี่เอา
กูพอจะได้จะบาทอยู่ยังบ่ปาก เมื่อวานขาดผู้ใดก็ไรขอจะผงกันนี
ไป
นี่นี่กินของฝากของโตเด้
้
ครับผม
ไอ้บริเขาบอกดีเนี่ยเขาบอกดู เอามือวันพระ เอาสี่ว่าอยู่
เอาวันมือวัดนี่ได้สนิ
อันนี้ ไม่ขากล้อง
วันเอ่อมือมือวันหน่อย
โทรศัพท์ผมมีหยังดอก
สีหน่อย วันสีวัน
มือก้อนมือหัวหน้าจมได้สนิ
เมื่อวันไหนเจ้ามันน่ารัก
ฮะอันนั้นหางสิอันนั้นหางสินฟาดสิ
มือคอยหลงก็แบบไอ้จอดตั้งแต่จมไปโคตรเนี่ยนั่นน่ะ
เออ
มันยังเจ้าของหลงมามาจักเทีย
เอาธรรมดามันก็มีเรามีลาธรรมดาล่ะ
ก็เราตั้งสีว่าให้กันซื่อๆนี่แหละโคตรเท่า
เอา เอาคือบ่มีเก้าอี้
อ่ะไปอาจารย์เข้า
นี่ไปเอาไปไปเอาไป ไม่คนนี้สองอัน
ป้าไม่ได้หลายแต่ป้า หลายตัวคนมีเสน่ห์ต่อเพชรตก
จากปลายประกาของ
บ่เสีย
ครูโจยมดินครับ ตอนนี้จังงานวิวเราน้องวิ่งตอนนี้
บ่รู้จ้ะ
เขาไม่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะแต่ตอนนี้รู้แต่ว่าเอ่อความฝันก็หลังห่างยี่สิบสาม
ในมือหา
ยี่สิบสี่ล้านวิวแล้ว ลีกทางศิลปินครับ
หลีกทางศิลปินแล้ว
ศิลปินตัวน้อยๆ
พูดจะมาหน่อยเถอะ แต่นี่ก็ซุกพอดีอยู่
เด็กที่สู้ชีวิตมาตลอดกินอดอกอยากอยาก
โอ้ยกินว่ารถอยากๆเปิดมา
บ่ฮู้เป็นหยัง
เจ้าบาท
ลางเทื่อกะใจ
ตัวหนึ่ง
อ่อนล้า
ตัวหนึ่งเว้ย
ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที ลางเทื่อกะใจ อ่อน ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่า ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้ค้าสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องน้อง มั่นใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น ฝากจากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งได้ไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
ที่หลาพัดลมบ่ เอาพัดลมบ่ลูก แสง ปวดฉีด อยากกันเบิดปีปีไก่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับแฟนๆพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมการแสดง
เอาคือว่าซ้ำเก่า
ขอบคุณทุกมาแรงน้ำใจ
อุ๋งอิ๋ง คนนี้มี พระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ มั่นใจนะเด้อแฟนหักหนู ให้มันให้แก่น ฝากจากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งดีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำสำวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง
แสงยัง
แส ง
แสงยัง
แส
วัดชี
งตะเวนจ้า
แต่พัดลมก่อน เอาแสง
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอ้ยลังเลใจ ซื้อบัตรซื้อตั๋วภายในงานได้เลยนะครับ
ตามคำเรียกร้องอาจารย์